ขวดก้อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอามาฝากพี่น้องฮอดบอกฮอดบอลขอเสียงน้องอาร์ตกับน้องคณิงแน่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องบ้านป้าเป่า
สวัสดีค่ะ จ้า
บ้านพี่น้องได้มาดิ
บอ
แมน
พี่น้องอีหลีเลยติ
พี่น้องยี่หลี
โอ้
น้องสาวพ่อใหญ่อยู่พี่
โห
มาแต่น้อยๆแล้วแต่ว่าบัดนี้ใหญ่ขึ้นมาบ่ได้มาเคียบ่ก็ได้มานี่ล่ะคันบ่ได้มาล่ำก็สิบ่ได้มาเนาะมื้อนี้
ก็สิบ่ได้มาเห็นพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับเออหาแล้วว่ากันนี้
อืม โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะไปยืนเบิ่งอยู่ไกลเลยอีแม่นบ่เห็นเด้
คุณพ่อคุณแม่ เนาะ พี่มาไฟแจ้งๆพี่มันจังเห็นหน้ากัน
เออ โอ้ยอย่ามาเบิ่งไกลๆแม่มาใบก็ได้มาจับเบิ่งก็ได้
อ๋อ จับได้ใบได้แต่ว่าห้ามจกครับแม่ครับ
<laughs> บ่กัดค่ะฉีดยาแล้ว
ตัวจริง
<laughs>
แม่ยักกัดเขียวบอกเลย <laughs> พี่น้องครับมื้อนี้มีแชมพูที่มาฝากนะครับคือยังพี่บอยที่ใช่แบบประกาศไปเมื่อกี้
แมนจ้ะ
คุณพ่อคุณแม่ผู้ใดสนใจ ย่างเขามาสอบถามก่อน นะแม่กินยังกันนะ
ได้หยังกินเนาะ
ถ้ามันกินอ่างกันเนาะ เอาจัดการน้อง
ค่ะมียาสระผมนะคะยาสระผมสูตรออร์แกนิกค่ะช่วยในเรื่องผมขาดหลุดร่วงผมเสียหนังศีรษะแห้งกร้านนะคะผู้ใดมีปัญหา
ขอบคุณครับพนักงานขายไปใช้มือดิ
จ้า
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ยังมาถามลูกอยู่พี่
จ้า
อ๋อขอบคุณครับแม่ครับ กินแล้วจะมีความหวาน กินแล้ว
แม่หนูดูสิว่าเป็นเบาหวานบ่
กินแล้วจะเป็นเบาหวาน
อย่าว่าเถอะ
ขอบคุณคุณแม่มากๆครับขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับเลย ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ที่แม่สนใจอยากที่ฟันสนใจแชมพูครีมอาบน้ำนะครับยางมาหาลูกโยพี่หรือว่าสิยางมามาหลินมาถ่ายรูปโยพี่ก็ได้แม่จะไปยืนอยู่ไกลก็ได้ไหม
แมนค่ะ ไปยืนอยู่ไกลไร
เนาะ
มาหากันเพราะแห้งแล้วเว้ย
อุ้ยน่ารักมากเลย
ไหน
มามานี่เนาะ ชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะ
ก็ดีบอกว่าใดๆดอกว่าปะนี้
เด็กหญิงอะไร คนสวย
โอ้โหแต่งตัวสวยมากเลย รับรับเลี้ยงได้นี่ เฮ้ยนี่ดีสามนิ้วคุณนะ สามนิ้วคุณนะว่าเป็นสองนิ้วนี่ โอ้ห่าวความ ว่าไงเลย ไปเออไปงึกแล้วเอาของเอาของเล่นมาหลอกงึกงึกแล้ว
หนูโดดคว่ำเลยลูก โอ้ยเบาอยู่
แม่ แม่อยุใส่แม่เสียแล้วลูก